ทำตามที่ตกลง
สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น
เอา
Amazfit T-Rex Pro นะคะของคุณ
แต่เป๋าตังต้องทำเองเนาะ ไลน์ TikTok
chaibancha นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ
เดี๋ยวจะทำไลน์กับ TikTok ให้ครับเป๋าตังต้อง
อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ
จะใช้ของ ไปแก้ใหม่
อันนี้ด้านหน้านะคะ
เนี่ยมันเข้ายากมากๆเลย
มันช้าครับมันช้า
แล้วก็ด้านหลังนะคะ
แล้วมันโหลดอะไรที่พี่จะโหลดไลน์ไปส่งมาให้ของพี่นะโอ้โหบางครั้งหมุนผ่านบางครั้งหมุนหมุนหมุนตัดกลับมาหน้าจอหลักเหมือนเดิม
นี่นะคะ
ใช่ครับมันช้า
อันนี้ทดสอบการชาร์จนะคะ
ให้เสร็จแล้วนะน้อง
อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จถอดสายชาร์จนะคะ
เวลาไปขโมยหรือเปล่า
นี่นะคะ ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ก็ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม
เดี๋ยวผมแจ้งค่าใช้จ่ายก่อน ตามทั้งหมดที่คุยไว้อยู่ที่ 200 บาทนะครับ
back ปุ่ม down
ค่ะ
ปุ่ม up
น้องถ้าเกิดพี่ซื้อโทรศัพท์มาใหม่แล้วพี่มาให้น้อง
ปุ่ม down ปุ่ม up
ตั้งให้ระบบให้เงี้ย
ปุ่ม down
น้องคิดประมาณเท่าไหร่
ไม่ถึงย้ายข้อมูลใช่ไหมครับ
ปุ่ม up
ใช่
ถ้าจำรหัสผ่านแอปพลิเคชันที่จะย้ายได้ผม
ด้านซ้าย ด้านขวา
ถ้าจำได้
ด้านซ้าย ด้านขวา
ไม่ใช่ใช่พี่ก็มีแต่อีเมลที่พี่จำได้แม่นที่สุดเพราะว่าผ่านอีเมลทั้งนั้น
ด้านซ้าย ด้านขวา
นั่นแหละ
อันนี้เลื่อนขึ้น
อีเมล จำได้
เลื่อนลง
ถ้าจะให้ย้ายเฟซย้ายไลน์ย้ายอะไรพวกนี้
เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ
เอาอีเมลไปติดตั้งเอาอีเมลเดียวมีอีเมลเดียว
ด้วยครับ ถ้ารู้รหัสผ่านก็ทำได้ครับ
นี่นะคะ
ไม่คิดตังค์แต่ถ้าไม่รู้ก็มีค่าใช้จ่าย
อืม รหัสผ่านมันก็เนาะ
นี่นะคะ
มันเยอะ
อยู่ที่เราอะครับอยู่ที
นี่นะคะ พวก่นาฬิกา Amazfit นะคะ
ลูกค้าตั้งไว้ว่าอะไรนะครับ
ใช่บางคนก็เข้ามาแก้ใหม่แล้วเนี่ย
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่
ใช่
ถ้าเรา
สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
ผม ไม่สามารถรู้ได้ว่าตั้งอะไรไว้
ขอบคุณค่ะ